นะครับผมสวัสดีครับย่างเนื้อสิ้นพี่น้องย่างเนื้อสิ้นข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเจออาหารฝรั่ง <laughs> สปาเกตตี้เจ้าเก่าครับบ่ได้เฮ็ดนานบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดเด้อพี่น้องเพราะว่าโทรศัพท์ชาร์จแบต นี่ครับ หมูแล้วก็อันนี้ครับผม น้ำซอส น้ำมะเขือเทศครับผม นี่ใส่ผักชีลงไปนำ ทางนี้เป็นหัวแกะต้มครับผมตอนนี้กำลังมาอุ่นอยู่ครับอุ่นหัวแกะต้ม
อันไหนคะ
เรื่องกุชชี่ก็นั่งดอดแล้ว นะครับโอ้ยจังสิกินอย่าง
เดียวกันนั่นแหละ
พิซซ่าหน้าเห็ดครับผมกับหน้าบอนัด
不是
นะครับ
不是
ใส่ราดเลยพี่น้อง หมูเน้นๆครับผมหมูสับเน้นๆสปาเกตตี้
ไอ้นะ
ใส่ยั่วๆครับผม ไม่ต้องแพงเลย <laughs> โถ ยั่วๆเลยครับผมมาเด้อพลถ้วยพลจานพี่น้อง ปะทะกันเลยมื้อนี้ <laughs> บ่แต่ว่าบ่ได้เอาแจ่วปลาแดกออกมาอันนี้จ้ำข้าวเหนียวนำถ้าเป็นเนื้อสิ้นตากแห้งแดดเดียวพี่น้องเปิดความร้อนใส่ เป็นเรียบร้อยครับผมใบย่างใบทอดเนาะเนื้อสิ้นตอนนี้ย่าย มาเด้อพี่น้องแซ่บๆในกันครับ <laughs> ทั้งฝรั่งทั้งอีสานเลยนะเนื้อสิ้นอีสานข้าวเหนียวครับคือสิได้จบเนาะข้าวเหนียว ผักข้าวพิซซ่าครับผมหน้าเห็ด หน้านัดมันทอดสปาเกตตี้หัวแกะต้มครับผม ทาง จีโน่นางก่อนแล้ว นะครับพลถ้วยพลจานนี่ครับผมแซ่บๆในกันหลังเลิกงานคือเก่าครับผม มาครับผมแซ่บๆด้วยกันโอ้ย สปาเกตตี้ครับผมมื้อนี้อาหารฝรั่งข้าวเหนียว <laughs> แซ่บ
อร่อยไม่ได้กินนาน
ลืมบอกว่าเส้นเขาต้มเรียบร้อยแล้วเขามาอันนี้ล้างน้ำเย็นครับผม ล้างน้ำเย็น แล้วก็มาใส่น้ำมันไอ้ งาให้มันหอมครับผม
ให้ไม่ทราบ เดี๋ยวตายเลย
ให้เส้นมันหอมมันนุ่มครับ
มาทานมั้งหน่อย ให้ว่ามา เร็ว น่ะ อยากกินพิซซ่า
เรื่องข้าวคั่วข้างหลัง
ไหม จับมือก่อนส่วนน่ะ
เอา
เอาเข้ามา
เอาไปเช็ดปากเอามาเยอะหน่อย
อันนี้เข้าให้
พี่จะเอาชิจูเหมือนกันเหรอ
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ ซี้นแห้งซี้นแห้งตอนใหญ่ๆ จิโน่มักจิโน่กินบ่น้อมื้อนี้เอา
วันนี้ไม่กินพรุ่งนี้อยากจะกิน
จำแจ่วบักขามเปียกพี่น้อง ขามเปียกบักนาว ทั้งฝรั่งทั้งไทยแล้วเหรอ เนาะ
กินเยอะไม่ได้
ต้นหอมครับหัวหอม
ปากกำลังเข้า ไม่อยากให้กินหรอ
เดี๋ยวขอเครื่องหน่อยนะพี่น้อง
อันนี้มันสำหรับรสนะ
จะเป็นเหรียญพี่น้องต้มเปียกๆ ต้มเปียกๆแล้วก็มาอุ่น หนึ่งจักหน่อย
ไม่อร่อย คือชีแบบที่ฮะ
พี่น้องก็กินอยู่โรงเรียนไม่ใช่เหรอวันนี้
กินอันนี้แหละกับเนื้อฉลาม
มา เนื้อปลาเน่าบ่
ทุกคนบอกว่าเนื้อฉลามมันไม่อร่อยตีห้า
<laughs> มันเป็นยังไง
มันจะคิ้ว
คิ้วๆไม่ใช่ไหม
สีหักเลยครับ
ไม่เวลากินเวลาเข้าปากนั้นแล้วกัดมันจะไม่มีรสชาติแล้วตอน แบบอันนี้มันเกินมันรสชาติก็จะมา มันไม่ได้ขมแบบนั้น
มันอยากใส่กระเป๋ากางเกงไม่ปะปีจากตอน อร่อยบ่
อือหือ มันอร่อย แล้ว คนเวลาคนไอซ์แลนด์กินนั้นไม่อร่อย
ไม่ใช่ปลาเน่าเหรอ
มีแต่อารอนกับติโน่กิน เดี๋ยวตอนติโน่กินไข่ของปลาวาฬมัน
หลอกเลยพี่น้อง
ไข่ปลาวาฬ
ยังอยู่ไส
เขาออกมาไข่ปลาวาฬ อันนี้อารอน ติโน่ชิมแล้วมันอร่อยเขาไม่ได้โชว์สีหน้าแล้วตอนอารอนกินตีอ้วกเลย
มันเป็น
มันเป็นแบบใดเดี๋ยว มันมีไข่อีกบ่บอกไปหมด
ก็มันมี ปลาอะไรเนี่ย
เอาแน่ละฟอด หืม เอาเก็บหน่อย
มันมี ไม่ใช่ปลาวาฬเป็น ปลาอยู่ในทะเลนั่นแหละ Svalur ไหม
นะ
ปลาวาฬไม่ใช่หรอ svalur
เหมือนป่านี่บ่นะปลาข้าวเก็บไปปอกมาบ่
อืม
ปลาสลาม
อืมป่าอะไรนะเขาเรียก
นี่ปลานี่ไหม
โอ้เสียงหย่ำไหม
ของผมไม่รู้
เป็น
ปลา
เดี๋ยว เป็นปลา แล้วก็กินอันนี้
หัวแกะคันคนมักก็ว่าบ่ขิวบ่คาวเลยพี่น้อง จิ้มน้ำจิ้มตัดมันนำจักหน่อย
หืม
ครับ
ก็เลย
น้ำจิ้มเปรี้ยวๆขามเปียกบักนาวตัดมัน
อืมอืมอืม อืมไม่หลับบ่มา เฮ้ยผสมมันยูนียูนีกินไม่ได้ กินสปาเกตตี้เหรอ ก็ปิดปรุงกินไม่ได้
ขอจอก่อนพี่น้อง ที่เด็ดครับที่เด็ดตาแกะ
ฉี่มันสิดีเซตา นี่ผัก
เอาเหรอ
สวัสดีค่ะ
ท่านเห็นอยู่ป่ะ
จำชื่อไม่ได้ ป้าปีเอาลงใน Google ด้วยเหรอ
อ๋อมาเห็นปลาเขาไปเป
You see my list
ไข่ปลาตัวนี้บ่
อืม
ฮะ
เดี๋ยว
ไข่ปลาเออ <coughs> อะโคโรรี่
โอ้ยังจำได้อยู่นะปลานะ
ชื่อปลามันไหม ปลาที่ป้าปิดตกมา ตัวใหญ่นะ
เหรอ ที่มาจากกาคูเดเร่
อยู่ที่นี่แหละ อย่างนี้ ที่สิงวิลลี่
นี่
พี่โน่ใส่นะ
แบบนี้ปลานี้นี่
โอ้
พี่โน่ เอาไปใส่ไมโครเวฟให้หน่อยเอาจานใส่ เอาไหมถ้าจะเอาก็ไปใส่ใส่จักหน่อยมันแข็งมันเย็น ก็เดี๋ยวบอ
อืม
พี่โน่ใส่เอา
แล้วหน้ามันให้ป้าเปีย
ใส่ไปด้วย
หน้าเห็ดมั้ง
เนี่ย
เอามาครับ
จาน มันถ้วย ดู
ฮะ
อุ่นสักหน่อย ตอนเขาถือมาให้ใหม่ๆนะ
อย่างละแซ่บด้วยพี่น้องหัวแกะ
มันนี่อบมัน
พอก่อนพอก่อน
ที่โนติโซคนไทยยาวคน ยาวคนยาวคน
อะไร
ที่โซคนไทย ที่ไทยไม่มีเด้อบอกไว้ก่อน
เนาะ จะมาทำไมนะ
นี่
หืม ขาดอย่างเดียวสมองบ่มีพี่น้อง
ทำไมน้ำไอซ์พอปมันเหมือนยาเลย
พอแล้วแหละ
พออะไรเพิ่ง30 วิอะ
อืมอาทิตย์เท่าไหร่ก็เอามา
นั่นเด็กพอพอดี นี่หนอยางว่าวลบไปลบมาเนี่ยก็พอปะ
มาหน้ามันจะหลุดแล้วนี่
ฟ้าวยางดิล่ะ โอ้ยเอาป้านั้นไปให้ป้าปี โอ้ยห่อน
อ๋อป้าปีจะวางใส่บัตร
ก็ใส่จานนั้นไง
โอ้
หักเลยบัตร
ห่อนเลยห่อนเลย
กินเหมือนบ่นอพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับกินซอยกันครับ
มันยืดแบบนี้นะ
พี่กินบ่เหมือนเด้อนี่
เขาไม่ให้กินช่วยกันเขาให้บอกว่าถ้ากด subscribe พลังติขึ้น ต้องพูดแบบนี้
แต่ว่าแต่กดจีโน่กดให้เทียบ่
กดแล้ว ปลานี้เขาเรียกว่า
ประมาณ
ก็ปลาวาฬนั่นแหละ โอ้โทมัสโซซ่ามันอันนี้บังหน้ากุชิ กุชิ
เย็บเย็บ เย็บหัวหอมครับ พี่หนอว่ากินมาแต่โรงเรียนแล้วหัวแกะ เสร็จปั๊บปีคนเดียวได้เนี่ย
เหมือนกันเลยหัวแกะนี่
เนาะ เรื่องงานต่อ
อยากชิมรสชาติมันอันนี้แล้ว
หืม
จำไม่ได้รสชาติมันเป็น
ก็กินด้วยเหรอ
กินไม่เป็น
เขาก็เอาใส่ปากแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวแล้วก็เจอ
เออ
เหม็น
มากินแล้วซักแดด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 
อยากที่ดีแล้ว ไม่ชอบ
แต่อัน
ถ้ามากินเดี๋ยว แกะไม่กิน
อร่อย
จริงอร่อย
อืม
หมดบ่หมดเนาะพี่น้องเอ้ย
หนูลองชิมดู
บอมา
บ่อย่าไปเรียก
แล้วก็หนึ่งทีแล้วก็กิน หามึง
โอ้จ่าเนี่ยมาหมักกับบอกกิน ไม่เคยกินแกะมาอย่างนี้
แฟนคลับกดไลค์มากินแน่นอน
อืม ไม่ได้มีแฟนของแฟนคลับมาหรอก
แฟนคลับถาม
กินแต่ป๊าปีกับจีโน่นะ
ทำไมมัมหมาไม่ออกคลิปด้วย
ป้าบีไม่เคย
แฟนคลับถาม
ป้าบีไม่เคยถ่ายเอามาหมาเนาะ
ก็ไม่ออกนะ
เมื่อถ่ายเอาคนอื่นนุ่น เวลามีงานว่าแบบเขาไม่เคยถ่ายเอามาหมา
พูดมาก
มัมหมาเป็นตากล้อง
อืม
อืม
มันก็ชินเนาะ
อืม
จะทำช่องกับกุชชี่เหมือนกันแหละเนาะที่กด subscribe ให้กุชชี่ด้วย ภาคเสียงเหมือนเนี่ยเขากำลังฮิตเลย
อืม จับหน่อย
แก้มมัน
ไหนไม่ชอบแก้มมันชอบอันนี้
อะไรน้ำมัน
อ่า
ร้อน
คุณครูจิโน่ยิ่งชอบ
นะ
อืมใช่
ครูคนไหน
ครูที่มาบ้านเรา
นะเอาเนี่ยเอาก็เขาเลี้ยงแกะเลี้ยงหมาเนาะ ฟาร์มเขาก็จะชอบกินด้วย
แล้วเขา
กับซุปปลา
ถ้าใส่กับซอสสีขาวนั้นอร่อย
กินได้ฮอดมื้ออื่นเลยพิซซ่า ก็เอา
แอะ
หืม
เรื่องมันกว่าพิซซ่า
อืม
กินพิซซ่าแล้ว คุณครู อันเนี้ย ตอนทุกคนขึ้นไปนั้นเขาอิ่มกัน
ถ้าเป็นคือเราขั้นหน่อยไม่ บ่มื่นบ่
ไม่
ขนาดคันใหญ่ยังลื่นเลย
ขับรถธรรมดา
คันน้อยมันไม่มีตะปู
น้ำหมดแล้วบอสซา
ลมก็ไม่มี
ฮะ
เติมเริ่มห้า
ไหนมันเติมไม่ได้
ว่าปิดไปเติมแล้วที่คอนเสิร์ตนะ มันเติมไม่ได้เลยไปส่งกินนอกก็
เป็นหยัง
ไหนที่โอลิมันเติมไม่ได้
เปลี่ยนว่ามาเติม
มันอันนี้
มันพัง
ทำไมเติมมาเป็นเขาเติมได้เลย
มันก็กดปุ่มแล้วก็เติม
อย่างมันระเบิดเลยนะเจ้าของ
ก็ต้องจับอันนี้จับ
ไม่รู้ว่ามันต้องพอเท่าไหร่
เติม29 32 ก็แล้วด้วย
มันฟรีได้หรอ
ของหลังหางสองหายุกเก่า
กุย
ทำไม่เป็น
จิจมทำไม
ต้องไปหัดเติมละ
แล้วก็
ขั้นน้อยมันต้องเติมบ่อยมันถึงหลอดมาขึ้น
มีแคลอรี่เท่าไหร่
ข้าวหนังมากิน
20 แคลอรี่ เดินมาผมหายไปหมด
ย่างเปิดกินอยู่บนเขื่อน
ไหนกิน ไหนคอยเมืองคอยเมืองคอยเมือง
พิซซ่าแผ่นเดียวสิบ่เหมือนพี่น้อง
หน่อยมาต่อเพชรกาให้ลืมอ่ะ
กินหมดบ่
เรื่องของจินโน่จินโน่กินหมดทุกกันคุณครูอันนี้ยังบอกเลยต้องไปข้างบนแล้วเพราะว่า อันนี้
ขอกระดาษนะ
เพราะว่า เพราะทุกคนไปข้างบน
ข้างบนเนี่ย
ไอเขากินอันนี้โซรอบโลข้างล่าง แล้วทุกคนอิ่มแล้ว จิโน่ยังไม่อิ่มจิโน่กินข้างล่างกับตาวี
ก็ไปกินต่ออีก
แล้วก็ไปเอาอันนี้อีกเนื้อแกะนั่น
กูว่ากินหลาย
แล้วก็ครูบอกกินเยอะเกินไป
เฮ้ยพุงบ่มีมีแต่กระดูกเนื้อกินเยอะ ทำเป็น
จริงถามคุณครูที่เหรอ
น้องชอบอาหารฝรั่ง
เรื่องปกติจิโน่กินอาหารฝรั่งได้
กินเยอะแล้วน้องบริกินข้าวเช้าไปโรงเรียน
อืม ก็จิโน่ชอบอบแล้วก็ไปกินที่นู้น
ไม่เกี่ยว
แล้วมันก็เจ็บท้อง
หืม ไม่เห็น
ปกติยังไม่เคยกินข้าวเช้า
เพราะเป็นก็ไม่ค่อยกิน
ไม่ใช่ที่ไทย
มันมากินแล้วมันมาไม่กินทำงานไม่ได้
รสชาติ กินแต่กาแฟก็แล้ว
จิโน่ก็กินข้าวเฮ้ย จิโน่ก็กินข้าวเช้าด้วยเหรอ อันขนมมันที่ป้าปีซื้อมาหมดแล้ว
เมื่อคืนเขาว่าพิซซ่าไป
เลิกซื้อมาบ่ซื้อมาบ่ขนมมัน
อืมไม่บอก
ลืมไปเลยว่าวันศุกร์พรุ่งนี้ เนี่ยเด็กพิซซ่าก็มี
เอาพิซซ่าบ่
ไป
ไม่มีเวฟอุ่นเหมือนเดิม
พิซซ่าไป
ข้าวเหนียวก็เหนื่อยห่าง
พิซซ่าไปก็ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวกับอันนี้นี่
มันก็ไม่ได้แข็ง มันสิเป็นอย่างเขาบ่ได้ว่าได้ล่ะเขาว่าอยู่บอก
ใครจะขอกินด้วย
ห่อไปนั่งกินปั่นกิน
พอจิโน่ไปเพื่อนก็มาแย่งกินหมด
น้องแย่งก็ให้เขากิน
หมดพอดี
เขาบอกว่าเนื้องัว มันเนื้อ อันนี้ด้วยล่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าฉันเปิดไว้ฮะ
เนื้อกุสีแล้วแบบ
เนื้อหมา
โอเคครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนะครับ
เร็วจัง
ก็อยู่ละ <laughs> ยูโน่เดินหน้าเดินหลัง
เร็ว ถ่ายอีก อยู่
กินให้มันหมดเนี่ย
มันให้หลายผักแหน่เนาะ เต็มกระสอบ
ป้าปีกินพิซซ่าอีก
มา
อยู่
ไว้ปีกินข้าวเหนียวละ
โอ้
สองแผ่นแล้วมา
เรียบร้อยพี่น้อง
ไม่อยากกระสอบแผ่นบ่ จะทำเนี่ย
เนาะเห็นไหม
แล้ว
เหมือนว่าเนาะสปาเกตตีกับพิซซ่า
ให้ที่กินได้นะคะ
ถ้ากด subscribe หมดแน่นอน
ขนาดเนี่ยสิ้นมากๆก็ยังบ่ได้กินเลย กินพิซซ่าก่อน โอ้ย <laughs> อิ่มแล้วพี่น้อง ครับคลิปนี้ไว้ตามคลิปหน้าเจอกันใหม่แซ่บๆนี่กัน
มันแห้ง